วุ้นเส้นเริ่มต้นรักใหม่อีกแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ ตอนนี้หลายคนก็ให้ความสนใจกันอย่างมาก หลังจากเจ้าตัวไม่มีบ้านก็ต้องอยู่โรงแรม 2 ปี ย้ำที่จบกันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากมีบุตรนะ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวค่ะ ที่มีผู้คนติดตามกันอย่างมากมาย มากกว่า 7 ล้านคนติดอันดับ 10 ของเมืองไทย อาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ของเธอ การแต่งตัว การแต่งหน้าที่มีเสน่ห์จนเป็นที่น่าจับตามอง ทำให้หลายคนมองว่าวุ้นเส้นนั้นเป็นคนที่ติดเที่ยว กินหรู อยู่แพง และอยากจะทราบว่าวุ้นเส้นและชาคริตเนี่ยทำไมถึงหย่าร้างกัน ต่างฝ่ายต่างเดินออกไปตามเส้นทางตัวเอง แต่ก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ ซึ่งกว่าจะผ่านมรสุมในตอนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ โดยวุ้นเส้นเองก็เปิดใจนะคะว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเคยไปพักอยู่ที่โรงแรมเป็นระยะเวลา 2 ปี เนื่องจากว่าช่วงที่หย่ากับชาคริตเนี่ยไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะว่าอยู่คอนโดมาตลอด ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองก็มีบ้านของคุณแม่ด้วย โดยตอนนั้นตัวเองคิดว่าพื้นที่คอนโดของตัวเองเนี่ยใหญ่ไม่พอที่จะขนของทุกอย่างได้ เพราะเป็นคอนโดที่ซื้อมาก่อนแต่งงาน ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็อาศัยอยู่ได้ แต่พอผ่านมา 5-6 ปีของก็เริ่มเยอะทำให้พื้นที่ไม่พออีกทั้งเพื่อนก็แนะนำโรงแรมให้ แล้วก็ช่วงนั้นตัวเองไม่ได้คิดแค่เรื่องที่อยู่อาศัยอย่างเดียว แต่ในเรื่องของความสบายใจด้วย จึงตัดสินใจไปอยู่ ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองค่ะ เมื่อสาววุ้นเส้นเองเธอเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เสน่ห์แรงไม่เบาค่ะ ล่าสุดสถานะหัวใจไม่โสดแล้วค่ะ ควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างหนุ่มนิกธนภูมิกุล ซึ่งไปดินเนอร์ต้อนรับความหรูในวาเลนไทน์นี้สาววุ้นเส้นเองก็ลงภาพอินสตาแกรมเป็นสตอรี่ที่ผ่านมาทำให้เห็นหวานใจคนใหม่แวบๆ ก็เป็นการเปิดตัวเงียบๆนั่นแหละค่ะ แต่งานนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปยังไงก็ขอให้รักกันนานๆค่ะ